สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเปรียบเทียบนะครับผมรุ่นขายดีนะครับ sw สองเก้า นะครับ เปรียบเทียบกับรุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น sw สามหนึ่ง นะครับ sw สองเก้า ก็คือตัว Watch หกเนี่ยนะครับ ที่ลูกค้าเรียกเรียกกันว่า Watch หก นะครับ หรือว่ารหัสโรงงานก็จะเป็น เอ็กซ์ สิบหก นะครับ ตัวนี้กล่องใหญ่นะครับ ส่วนตัว sw สามหนึ่ง ก็คือรหัสโรงงานจะเป็น hw สองสอง Pro นะครับ ต้องเป็นรุ่นตัว Pro นะครับ ใช้แอป WearFit Pro ก็มาดูความแตกต่างกันนะครับ อันดับแรกก็ในกล่องเนี่ย ขนาดกล่องเนี่ย Watch ตัว sw สองเก้า เนี่ยจะใหญ่กว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้างในกล่องเนี่ยตัวสายเนี่ยจะแยกไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้าต้องไปใส่สายเองนะครับผม แล้วก็ตัวเรือนจะอันนี้นะครับ ต้องมาใส่เองนะครับ ส่วนตัว sw สามหนึ่ง เนี่ยจะใส่สายไปให้เลยนะครับ ก็คือถอดหยิบออกจากกล่องก็ชาร์จแบตใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่สายเอง แล้วก็แต่สายเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ทั้งคู่นะครับ อยากเอาสาย Apple Watch มาใส่ได้ทั้งคู่นะครับ ใช้สาย สี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ก็ต่อไปเป็นที่ขนาดหน้าจอนะครับ เหมือนกันนะครับ ขนาดหน้าจอจะเป็น สี่สิบสี่ มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ แล้วก็แสดงผลก็เต็มจอนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ถือว่าเต็มจอนะครับ สองรุ่นนี้ก็เป็นงานเกรด A นะครับ ตัวนี้เป็นเกรด A นะครับ แต่ส่วนตัว sw สามหนึ่ง จะเป็นเกรด เอ เอ นะครับ เพราะว่าปุ่มด้านข้างเนี่ยสามารถหมุน setting ซูมเข้าซูมออกเมนูได้ ส่วนตัว sw สองเก้า ไม่ได้นะครับ โอเค ก็ผมจะพูดแต่ข้อแตกต่างหลักๆนะครับ ที่ทำให้ช่วยในการตัดสินใจนะครับ อันดับแรกก็คือตัวปุ่มนี่แหละครับ ปุ่มด้านข้างเนี่ย sw สองเก้า เนี่ยใช้กดได้อย่างเดียวนะครับ กดเปิดปิดหน้าจอนะครับ หมุนเนี่ยหมุนได้นะครับ แต่ไม่สามารถมันจะฟรีฟรีนะครับ ไม่สามารถไปตั้งค่าอะไรได้ ส่วนตัว sw สามหนึ่ง เนี่ยปุ่มเนี่ยกดได้นะครับ แล้วก็สามารถหมุนซูมหน้าจอได้ก็เวลาหมุนเล่นก็มันจะกึกๆนะครับ ก็สัมผัสนุ่มมือดีนะครับ เพลินดีนะครับ แล้วก็ต่อไปก็หลักหลักต่อไปก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จของตัว sw สองเก้า เนี่ยจะเป็นสายชาร์จแท่นชาร์จแบบแม่เหล็กนะครับ ก็จะดูดดูดเบาๆนะครับ ไม่ได้ดูดแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาชาร์จต้องวางกับพื้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นพื้นเรียบนะครับ ให้เอาเหล็กเนี่ยชนกับเหล็กนะครับ ต้องวางแบบนี้เท่านั้นนะครับ จะพื้นถ้าเป็นพื้นไม่ไม่เรียบเนี่ยบางทีไม่โดนนะครับชาร์จไม่ติดนะครับ ก็วางให้เรียบนะครับ ส่วนตัว เอส ดับเบิลยู สามสิบเอ็ด เนี่ยแท่นชาร์จจะดีกว่านะครับ คือจะเป็นแบบล็อกไม่มีแม่เหล็กนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้แม่เหล็ก เป็นพลาสติกล็อกเลยครับ ก็ล็อกสี่มุมลงไปเลยครับ วางให้ถูกด้านก็พอนะครับ แล้วก็กดล็อกปุ๊บตัวนี้แน่นครับ ชาร์จปุ๊บติดเลยนะครับ ก็ทิ้งห้อยห้อยตัวไว้อย่างนี้ก็ไม่หลุดนะครับ ก็ถ้าที่ชาร์จตัวนี้จะสะดวกในการใช้งานมากกว่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นแอปนะครับ แอปที่ใช้งานของรุ่น เอส ดับเบิลยู ยี่สิบเก้า เนี่ยสีเงินนะครับ สีเงินคือ เอส ดับเบิลยู ของเขาจะใช้แอป เอ็ม ทู Wear นะครับ ส่วนตัว เอส ดับเบิลยู สามสิบเอ็ด จะใช้แอป WearFit Pro นะครับ ข้อดีข้อเสียของแต่ละแอปก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะมี Custom Watch Face ให้เลือกโหลดเยอะกว่านะครับสำหรับแอป WearFit Pro นะครับ ส่วน เอ็ม ทู Wear ก็ ก็มีนะครับ แต่ว่าก็น้อยกว่าแล้วก็แต่สามารถเปลี่ยนหน้าจอเป็นรูปเราเองได้ทั้งคู่นะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆ ในตัวเครื่องก็ตัวนี้ก็จะมีล็อกหน้าจอได้นะครับ มี shortcut เมนูนะครับ คือปาดปุ๊บ ปาดปุ๊บเนี่ย เข้า shortcut ที่เราใช้บ่อยได้เลย เราเซตค่าได้นะครับตรงนี้ ก็ล็อกเครื่องได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะไม่มีที่พูดเมื่อกี้นะครับ เวลาเปิดปาดเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยน watch face นะครับ เวลาเข้าเข้าเมนูก็กดที่หน้าจออย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีเมนูล็อกเครื่องนะครับ ล็อกตัวเครื่องไม่มี โอเคก็หลักๆจะต่างกันประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกเล่นนิดหน่อยนะครับ ต่างกันนิดหน่อยอาจจะตัวนี้อาจจะมีเกมมินิเกมนี้ไม่มีนะครับ ก็ตัวนั้นลองไปดูรีวิวแยกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าจะช่วยในการตัดสินใจก็ลูกค้าดูที่หนึ่งคือ interface ของมันนะครับ การใช้งาน Watch Shortcut แล้วก็ที่ชาร์จนะครับผม แล้วก็มาตรฐานกันน้ำโอเค ลืมไป มาตรฐานกันน้ำตัวนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบแปด อันนี้ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ ก็โดนน้ำได้เยอะกว่านะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ทั้งคู่แช่น้ำหมดประกันนะครับผมไม่แนะนำให้เอาไปแช่น้ำนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ